กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ได้เลย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง